สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC แฟนคลับหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร FC แฟนคลับน้องอะอาย สกุณาภรณ์ สู่คู่สู่คนครับพี่น้อง มื้อนี้กลับมาอยู่กับบ่าวเอคนเมืองศรีคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้ไปไสมาไสอยู่นะครับ ก็ได้ข่าวคราวนะครับ แวดวงหมอลำเกี่ยวกับหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร แล้วก็น้องอะอาย สกุณาภรณ์นะครับ มาเว้ามาต้อนสู่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับ พี่น้องครับ พี่น้องได้ฟังหลานย่างามบ่แล้วเนาะ เป็นเพลงซิงเกิลแรกของน้องอะอาย สกุณาภรณ์ครับพี่น้อง เป็นเพลงที่เกี่ยวกับชีวิตนะครับ ของน้องอะอายแล้วก็ครอบครัวของน้องอะอายนะครับ ความเป็นอยู่นะครับ ซึ่งได้ถ่ายทอดออกมาเป็นเพลงหลานย่างามบ่นี่แหละครับพี่น้อง ซึ่งน้องอะอายนี่นะครับ อาศัยอยู่กับปู่กับย่า ซึ่งปู่กับย่านั่นก็คือมีอาชีพเกี่ยวกับการก่อสร้างครับพี่น้อง น้องอะอายกะเติบโตนะครับ อยู่ในแคมป์ก่อสร้างก็ว่าได้เนาะครับพี่น้อง จนได้มาพ้อกับบอสนกพงศกรนี่แหละครับ จั่งได้ถ่ายทอดนะครับ ออกมาเป็นบทเพลงหลานย่างามบ่นี่แหละครับพี่น้อง ซึ่งล่าสุดครับพี่น้อง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ แสดงความยินดีกับเพลงหลานย่างามบ่ครับ เพราะว่าหลานย่างามบ่ครับ ติดชาร์ตอันดับ 2 มาแรงของสัปดาห์ในลูกทุ่งonlineครับพี่น้อง นี่คือเป็นเรื่องน่ายินดีเด้อครับพี่น้องเด้อ เพิ่นก็ได้ลงแคปชั่นว่าจังซี่ครับ ในเพจของลูกทุ่งonline ซึ่งเพจลูกทุ่งonlineนี่เป็นเพจบันเทิงออนไลน์นะครับพี่น้อง ซึ่งมีผู้ติดตามนี่เป็นหลักแสนคนครับพี่น้อง เพิ่นได้แคปชั่นว่าจังซี่ครับ เด็ดขาดอีกแล้ว มีสีสันสุดๆ สามเพลงใหม่มาแรง วีคนี้คัดแบบเน้นๆ FC เทใจไปเพลงไหนบ้าง ไปดูกันครับพี่น้อง มาแบบชนิด 2 แรงบวกตีคู่ไปกับหนังสัปเหร่อ คือซิงเกิลยื้อของอาจารย์ปรีชา ปัดภัย แต่งเองร้องเอง เศร้าคัก ตีแผ่ความรักกับศรัทธาได้อย่างมีศาสตร์และศิลป์ครับ ก็คือเป็นเพลงยื้อนะครับ ที่เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ของสัปเหร่อนะครับ อ้าว ก็ตามด้วยหลานย่างามบ่ จากน้องอะอาย สกุณาภรณ์ เสียงวิหค อีหล่าโชว์เสียงใส ธรรมชาติตามวัย น่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ แม่ FC ทึ่งมากๆ มีแววซุปตาร์ ตั้งแต่เด็กน้อยจะอด ไม่เชียร์ยังไงไหวครับพี่น้องนี่นะครับเป็นได้ แคปชั่นลงนะครับข่าวนะครับให้พี่น้องได้ฮู้ได้ทราบกันนะครับต่อด้วยจากเพลงยื้อของ อาจารย์ปรีชาปัดไพซึ่งเป็นเพลงของ ประกอบ ภาพยนตร์ของสัปเหร่อนะครับ ที่กำลังโด่งดังณตอนนี้นะครับก็ตามมาด้วยนะครับปิดท้ายของก๊อตจิรพันธ์นะครับ นี่ครับก็คือ3เพลงมาแรงในสัปดาห์ นะครับที่ผ่านมาครับพี่น้องก็แสดงความยินดีนะครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับเพลงหลานย่างามบ่ของน้องอะอายสกุณาพรนะครับติดชาร์ต2มาแรงลูกทุ่งonline เรียบร้อยครับพี่น้อง ต่อไปแฟนคลับ FC กับมารอลุ้นให้ติดชาร์ต1มาแรงให้ได้ครับพี่น้อง สุดๆครับพี่น้อง ซึ่งซิงเกิลนี่ก็ปล่อยออกมาตั้งแต่วันที่5ตุลาที่ผ่านมานะครับ โอ้โห ซึ่ง ยอดวิวนะครับก็ถล่มทลายล้านแตก นะครับ สุดๆครับพี่น้องนี่คือ เป็นเพลงที่ เว้าเกี่ยวกับนี่แหละครับของชีวิตความเป็นอยู่ของน้องอาอายแหละครับครอบครัวเพิ่นนี่แหละครับแล้วก็ ปล่อยออกมาในบทเพลงซิงเกิลของน้องอาอายนะครับก็เฮ็ดให้แฟนคลับ FC นะครับต่างไปฟังแล้วก็น้ำตาไหลนะครับ ย้อนนำ น้องอาอายนะครับแฟนคลับ FC ก็มีความรัก เมตตานะครับเอ็นดูน้องอาอายเป็นอย่างล้นหลามครับพี่น้อง นะครับเฮาก็ ซอยให้กำลังใจนะครับก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจให้น้องอาอายนี่เป็นศิลปินที่โด่งดังเป็นศิลปินที่อยู่ชั้น แนวหน้านะครับเมืองไทยแล้วกันนะครับพี่น้อง กันนี่ละก็ได้รับ แรงผลักดันจาก FC แฟนคลับเฮานี่แหละครับที่ให้น้องอาอาย จะได้เป็นศิลปินที่โด่งดัง นะครับ กับการนี่ครับบอสนกพงศกรซึ่งเป็น พ่อของ นะครับก็คือพ่อบุญธรรมนั่นแหละครับของน้องอาอายสกุณาพรนะครับ ก็ช่วงนี้เพิ่นก็ ทำการแสดงในช่วงที่อยู่ในโซนกรุงเทพแล้วก็โซนภาคกลางและภาคตะวันออกอยู่นะครับหลังจากนี้แล้ววันที่24เพิ่นจะนำคาราวานนะครับ หมอลำเสียงวิหคเดินทางไปออนทัวร์ที่ อีสานโดยเฉพาะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงอีสานใต้ครับพี่น้อง ไกลบางไหนก็ไปของหันละ นี่ครับก็เป็นเรื่องน่ายินดีนะครับสิ่งที่น่ายินดีนะครับให้กับน้องอาอายสกุณาพรนะครับกับบ่าวเอก็ได้มีข่าวมาแจ้งนะครับมาคุยนะครับกับพี่น้อง FC สู่หูสุคนเนี่ยแหละครับพี่น้อง ยามใด ว่างนะครับยามใดที่บ่ติดภารกิจหม่องใดก็มาคุยกันนะครับมาทักทายกันจังซี่นะครับตลอดไปนะครับพี่น้องเนาะก็ขอให้พี่น้องก็ ซอยมาให้กำลังแรงใจนะครับเบิ่งคลิป มาคุยกับบ่าวเอได้นะครับในนี่ครับ ช่องเพจบ่าวเอคนเมืองศรีเนี่ยนะครับพี่น้อง ก็ถือว่า เป็นการทักทายเว้าคุยกันเนาะครับเนาะบ่ได้ว่ามาแจ้งข่าวอหย่างดอกครับก็คือมาคุยกันจังซี่ล่ะครับ ยามใดว่างก็มาคุยกันทักทายกันครับพี่น้อง FC สุขุสุคนนะครับในแวดวงหมอลำนะครับก็จะได้คุยกับทุกๆ มื้อนะครับถ้ามีบ่ติดภารกิจอีหยังนะครับพี่น้องเนาะก็เข้ามาคุยมาทักทายกันอาจจะเป็น ไลฟ์สดแน่นะครับเป็น วิดีโอนะครับที่จะทักทายพี่น้องแบบนี้นะครับอ่ะก่อนจากลาคลิปนี้ไปนะครับก็อย่าลืมนะให้ส่งกำลังใจนะครับให้กำลังใจบ่าวเอคนเมืองศรี สวัสดีครับ
หลานย่างามบ่ ชุดพ่อเพิ่นเอาให้ ใส่ บ่ฮู้สิไปฮอดไส แต่เว้ากับใจกลายเป็นตายเท่านั้น อยากให้ยาเห็นถึงสิ่งที่ทำยังบ่ฮอดฝัน อยู่เป็นแฮงใจให้หลานไปสู่ความฝัน โดนโดนเด้อยา หลังคาเฮือนหัว ป่ามันที่หลานโต ใหญ่ เจ้าบองเติมใจ ผ้าใบบางฝนตกมา หลานสิเก็บเป็นแรงผลักดันเพื่องานข้างหน้า ถ้ามีวาสนาได้เป็นศิลปิน สิซื้อสิน ส่งงามๆมาฝากยาเด้อ